พฤติกรรมทำร้ายตับคุณกำลังทำอยู่หรือเปล่าคะ ตับเป็นอวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย สามารถฟื้นฟูตนเองได้ถ้าหากเกิดความผิดปกติเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าตับต้องเจอกับพฤติกรรมที่ถูกทำร้ายเป็นประจำ ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ค่ะ พฤติกรรมที่หนึ่ง เครียดบ่อย หรือปล่อยให้มีอารมณ์ด้านลบเป็นประจำ เช่น วิตกกังวล หงุดหงิด หดหู่ เบื่อหน่าย สภาพอารมณ์เหล่านี้จะเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายตับโดยตรงค่ะ พฤติกรรมที่สอง คือขาดการออกกำลังกาย ร่วมกับชอบทานอาหารที่มีไขมันสูงเป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้ไขมันส่วนเกินสะสมมากจนเกินไป อาจเสี่ยงก่อให้เกิดไขมันพอกตับ ตับอักเสบเรื้อรัง หรือตับแข็งตามมาได้ค่ะ พฤติกรรมที่สาม ชอบทานของหวานหรือน้ำหวานเป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้อันตรายต่อตับพอๆกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยค่ะ เพราะจะทำให้ร่างกายมีน้ำตาลสูงจนเกินไป แปลเปลี่ยนไปเป็นไขมัน สะสมก่อให้เกิดไขมันพอกตับตามมาได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อ้วนก็ตามค่ะ แต่ในทางการแพทย์จีน ตับนั้นเป็นอวัยวะสำคัญในการกักเก็บเลือด ผลักดันการไหลเวียนเลือดและพลังลมปราณ หากการทำงานของตับผิดปกติไป ก็จะทำให้ระบบเลือดและระบบลมปราณนั้นมีความผิดปกติค่ะ อาจทำให้คุณมีอาการนอนไม่หลับ หลับไม่สนิท หงุดหงิดโมโหฉุนเฉียวง่าย ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ใบหน้ามีฝ้า ร่วมกับการมีประจำเดือนผิดปกติค่ะ ก่อนจากการอย่าลืมหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำร้ายตับของคุณ หรือหากต้องการดูแลบำรุงตับ หรือดูแลสุขภาพด้านอื่นๆตามทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษากับแพทย์จีนของ Enwei ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ